สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เราจะมารีวิวการติดตั้งกระจกที่บ้านสวนกันนะคะ กระจกที่เราเลือกจะมีความหนา สิบ มิลค่ะ เป็นกระจกนิรภัยเทมเปอร์ เวลาแตกจะเป็นเม็ดข้าวโพดค่ะ จะมีความปลอดภัยสูงกว่ากระจกทั่วไปที่เวลาแตกแล้วเป็นปากฉลามค่ะ ซึ่งเป็นอันตรายกับเด็กๆมากๆเลยค่ะ สีของกระจกจะเป็นสีเขียวใสค่ะ เพราะว่าจะช่วยบังแดดได้ดีและโปร่งใสกว่าสีอื่นค่ะ ตอนที่เรายกกระจกขึ้นต้องใช้ความระมัดระวังมากค่ะ เราโชคดีวันที่เรายกเพื่อนๆที่กรุงเทพแวะมาหา เราเลยมีคนช่วยยกเยอะเลยค่ะ ตอนที่ออกแบบห้องนี้แฟนเราอยากได้ห้องกระจกที่สามารถเอาไว้นอนดูดาวได้ค่ะ ห้องเลยเป็นอย่างที่เห็นในคลิปเลยค่ะ ส่วนอลูมิเนียมที่ติดตรงขอบกระจก เราเลือกเป็นลายไม้ค่ะ จะได้เข้ากับตัวบ้าน พอกระจกเข้าที่เรียบร้อยก็สบายใจแล้วค่ะ ต่อไปก็รอซิลิโคนมันแห้ง เราก็ตรวจรับงานได้เลย เสร็จแล้วด้านในก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราออกไปดูข้างนอกกันนะคะ กลางคืนนอนดูดาว กลางวันดูวิวนาข้าวฟินไปเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ